เปิดตัว Xiaomi Portable Photo Printer Pro พิมพ์ภาพคมชัดระดับโปรพร้อมฟีเจอร์ AR ที่เป็นเลิศ เครื่องพิมพ์ภาพพกพาใหม่ของ Xiaomi ที่เปิดตัวอย่างเป็นทางการทำให้คนรักภาพและการพิมพ์ภาพต้องตกใจ การเปิดตัวนี้เป็นการเผยแพร่อย่างเป็นทางการของเครื่องพิมพ์ภาพพกพาระดับสากลที่เริ่มจากการวางจำหน่ายในจีน แต่ก็มีผลตอบรับที่ดีจากผู้ใช้ทั่วโลก เครื่องพิมพ์นี้ใช้เทคโนโลยี Dye-Sublimation ที่เป็นระดับโปรให้ความละเอียดสูงถึง 313 dpi พร้อมช่วงสีที่กว้างถึง 16.7 ล้านสี และระดับเฉดเทา 256 ระดับทำให้ภาพที่พิมพ์ออกมามีคุณภาพสูงมากคุณสามารถพิมพ์ภาพที่มีโทนสีสมจริง และการเล่เฉดที่นุ่มนวลได้อย่างง่ายดายพร้อมกับรายละเอียดที่คมชัดและสีใกล้เคียงของจริง จุดเด่นที่ทำให้เครื่องพิมพ์นี้เป็นเครื่องพิมพ์พกพาที่ดีที่สุดในช่วงนี้ คือระบบเคลือบอัตโนมัติในขั้นตอนพิมพ์ที่ช่วยป้องกันการเกิดความชื้นรอยนิ้วมือ และการซีดจางทำให้ภาพที่พิมพ์ออกมาสดใส และคงความสวยงามยาวนานหลายปี แม้ว่าจะพิมพ์ภาพบนกระดาษที่มีขนาดเล็ก แต่ก็ยังคงคุณภาพและความสวยงามได้อย่างน่าทึ่ง ขนาดของเครื่องพิมพ์นี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ มีขนาดเพียง 86.8 142.5 26.8 มิลลิเมตร และน้ำหนักเบาทำให้สะดวกในการพกพาไปทุกที่ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเป้ หรือเสื้อแจ็คเก็ตคุณสามารถพิมพ์ภาพที่สวยงามได้ทุกที่ที่คุณอยู่ การเชื่อมต่อทำผ่านบลูทูธด้วยแอป Xiaomi Home ทำให้สะดวกในการใช้งาน รองรับการใช้งานพร้อมกันสูงสุด 3 ผู้ใช้ในเครื่องเดียว และสามารถพิมพ์ภาพเคลื่อนไหวแบบ Live Photo หรือ AR Photo ที่ฝังวิดีโอ หรือเสียงได้อีกด้วยคุณสามารถเพิ่มกรอบวันที่ลายน้ำ หรือใช้เทมเพลตตกแต่งภาพได้ตามความชอบของตัวเอง แบตเตอรี่ภายในมีความจุ 880 mAh ที่สามารถใช้งานได้ โดยไม่ต้องเสียบปลั๊กทำให้เหมาะสำหรับการพิมพ์ภาพระหว่างเดินทาง หรือกิจกรรมกลางแจ้งคุณสามารถพิมพ์ภาพที่สวยงามและคุณภาพสูงได้ทุกที่ที่คุณอยู่ Xiaomi Portable Photo Printer Pro วางจำหน่ายในสหราชอาณาจักรในราคา 109.99 ปอนด์ ประมาณ 4,700 บาท และคาดว่าจะเริ่มวางจำหน่ายในภูมิภาคอื่นเร็วๆนี้ คุณสามารถพิมพ์ภาพคุณภาพสูงและสวยงามได้ทุกที่ที่คุณอยู่กับเครื่องพิมพ์พกพาระดับโปรจาก Xiaomi แต่นี่ก็เป็นจุดเด่นที่ทำให้คนใช้งานเครื่องพิมพ์นี้ต้องคิดเยอะ คือการใช้งานแบตเตอรี่ภายในเครื่องคุณสามารถพิมพ์ภาพได้เพียงไม่กี่ภาพก็ต้องเติมแบตเตอรี่แล้วจะเป็นไปได้ หรือไม่ที่จะพิมพ์ภาพที่สวยงามและคุณภาพสูง แต่ต้องเติมแบตเตอรี่บ่อยๆ คุณคิดยังไงกับเรื่องนี้ มาถามตัวเองและแบ่งปันเหตุผลกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้